การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด บ้านสันติพัฒนาหมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่ละหลวง อำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
บ้านสันติพัฒนา สงบ สะอาด สามัคคี ผู้คนดี ประเพณีงาม บ้านสันติพัฒนาเดิมเป็นหมู่บ้านแม่ลาหลวง ซึ่งมีการก่อตั้งมานาน แต่ไม่มีหลักฐานระบุได้ว่าเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อใด เดิมทีเป็นที่อยู่ของชาวเขาเผ่าลัวะ มีชื่อว่าบ้านแม่ลัวะหลวง เรียกชื่อหมู่บ้านตามชื่อของลำห้วย ต่อมาชาวไทยใหญ่ได้อพยพเข้ามาอยู่มากขึ้น ชาวลัวะซึ่งมีอุปนิสัยรักสันโดษ จึงได้อพยพครอบครัวขึ้นไปอยู่ตามสันเขาเนื่องจากมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ยากต่อการปกครองดูแล และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของชาวบ้าน จึงแยกหมู่บ้านแม่ลาหลวงออกเป็นสองหมู่บ้าน คือ หมู่บ้านแม่ลาหลวงกับหมู่บ้านสันติพัฒนา ปัจจุบันมีนายอุดมสุจาเป็นกำนันตำบล บ้านสันติพัฒนาประกอบอาชีพทำการเกษตร มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อาชีพหลักคือการทำไร่ รองลงมาคือการทำสวนทำนา ทำการประมง บ้านสันติพัฒนา พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ระหว่างพื้นที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขา มีความอุดมสมบูรณ์สูง มีลำน้ำไหลผ่านคือแม่น้ำหลา การศึกษา มีโรงเรียนระดับมัธยมขยายโอกาสระดับต้น หนึ่งแห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หนึ่งแห่ง และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลแม่ลาหลวงอีกหนึ่งแห่ง การนับถือศาสนา ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ และนับถือศาสนาคริสต์จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเก้าหก มีวัดจำนวนแห่งคือวัดสันติวัฒนา มีพระสงฆ์หนึ่งรูป มีโบสถ์จำนวนสองแห่ง บ้านสันติพัฒนาได้นำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงในการลดรายจ่ายของครัวเรือน โดยการปลูกผักสวนครัว ทำสวนครัวไว้กินเองในบริเวณบ้านทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย เพื่อไว้แบ่งปันและช่วยเหลือกัน เหลือก็ขายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน บ้านสันติพัฒนา ครอบครัวที่เลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานในครัวเรือนมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของครัวเรือนทั้งหมด บ้านสันติพัฒนาได้นำสัตว์ที่เลี้ยงไว้และพืชที่ปลูกไว้นำมาแปรรูป เพื่อเป็นการถนอมอาหารให้รับประทานได้นานขึ้น มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละห้าสิบของครัวเรือนทั้งหมด บ้านสันติพัฒนามีการบริหารจัดการขยะในชุมชนตั้งแต่ครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะที่คัดแยกจากครัวเรือน ขยะเปียกชาวบ้านสันติพัฒนาจะนำไปทำน้ำหมักเพื่อเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยอินทรีย์ บ้านสันติพัฒนาปฏิบัติศาสนกิจ พิธี และความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน คิดเป็นร้อยละร้อย บ้านสันติพัฒนามีโครงสร้างคณะกรรมการหมู่บ้านแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆชัดเจนตามระเบียบหมู่บ้าน มีการใช้ข้อมูลจปฐเป็นเครื่องมือในการค้นหาครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ห้ามิติ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ แล้วดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือส่งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาต่อไป บ้านสันติพัฒนาสามารถนำแผนชุมชนไปสู่การปฏิบัติจริงร้อยละสามสิบห้า โดยได้มีการจัดทำแผนชุมชนและได้ทบทวนแผนชุมชนทุกปี บ้านสันติพัฒนาให้ความสำคัญกับแผนชุมชน เนื่องจากเป็นการกำหนดทิศทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน บ้านสันติพัฒนามีกลุ่มอาชีพ ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มแปรรูปสินค้าประมง กลุ่มกองทุนปุ๋ยและอุปกรณ์การเกษตร กลุ่มผลิตไม้กวาดเพื่อจำหน่าย กลุ่มทอผ้า และมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ได้แก่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ไบโอพอยต์มาร์เก็ตติ้ง ผู้ผลิตยาสีฟันสมุนไพรดีดีเฮิร์บ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันติพัฒนา จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้งบสนับสนุนโครงการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้ สำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา โดยมีครัวเรือนร่วมโครงการจำนวน สามสิบ ราย ผักไฮโดรโปนิกไม่ใช่ผักทางเลือก แต่เป็นผักเพื่อความอยู่รอด จบการนำเสนอขอบคุณครับ